สวัสดีครับทุกคน อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับวันนี้ก็ความรู้สึกหลังดู Top Gun ถ้ากล้องมันสั่นๆขอโทษด้วยนะครับผมถือมืออยู่เนี่ยผมใช้โทรศัพท์วันนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นอกสถานที่นะครับมาทำธุระนิดหน่อยแต่ก็ Top Gun ไม่ดูไม่ได้จริงๆคนขอเยอะด้วยแล้วคำชมเยอะชิบหายเลยคือเคยสัมผัส Top Gun ตอนเด็กแต่แม่งความทรงจำแม่งแบบ เลือนลางมากเลยผมจำได้ว่าเป็นหนังที่ พ่อผมดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จำความแบบเลือนลางแบบว่าไอ้เหี้ยปะติดปะต่อไม่ได้เป็นภาพชัดเจนเลยอะตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจดูมันแบบจริงจังอะไรด้วยนะครับก็คือความทรงจำมันไม่มีเลย กังวล ก่อนเข้าโรงกังวลชิบหายเลยว่าคนจำภาคหนึ่งไม่ได้อะกูจะ enjoy กับมันหรือเปล่านี่กังวลมากเลยนะแต่พอไปดูปั๊บโอ้โหเขาเล่นกับ flashback เหตุการณ์ของความสัมพันธ์ของทอมครูซกับพ่อของตัวละครไมล์ไทเลอร์ในเรื่องเนี่ยพระเอกถูกเรียกตัวให้กลับไปหน่วย Top Gun นะครับผมแต่ไม่ได้เรียกตัวเพื่อไปทำภารกิจนะเรียกตัวเพื่อไปเป็นครูฝึกเด็กที่ถูกคัดมาเนี่ย เป็นหัวกะทิทั้งนั้นแต่ภารกิจครั้งนี้มันยากมากๆนะครับเริ่มเรื่องเราจะได้เห็นเลยว่าตัวละครทอมครูซเนี่ย มีรางวัลเยอะ เยอะมาก ไม่ต้องพูดนะจริงๆเรื่องแบบนี้แม่งไม่ต้องออกมาพูดนะไม่ต้องแบบเหมือนหนังบางเรื่องนะจะชอบมีนะพระเอกออกมาแล้วก็พูดว่านี่อะไรพูดเหมือนพูดให้คนดูรู้อะพูดว่านี่ฉันมีรางวัลนี่รางวัลนั้นเพื่อนทักมีรางวัลนี่รางวัลนั้นโอเคในหนังเรื่องนี้มันก็จะเป็น เริ่มต้นมาด้วยบรรยากาศนะคล้ายๆการประมวลนะครับประมวลพระเอกอยู่กับเครื่องบินแล้วก็มีรางวัลติดอยู่มากมายเราก็รู้แหละไอ้ที่นี่เก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้รู้แล้วอ๋อพระเอกถูกเรียกมาให้ครูฝึกเพราะว่าไอ้เหี้ยเด็กพวกนี้มันหัวกะทิจริงแต่พระเอกนี่คือระดับแบบ หัวของหัวกะทิอีกที เพราะฉะนั้นพระเอกถูกเรียกมาให้เป็นครูฝึกแต่หนังต้องมี conflict ถูกไหมครับหนังทุกเรื่องไม่ใช่ Top Gun หรอกหมายถึงทุกเรื่องเลยนะครับต้องมี conflict ของตัวละครพระเอกก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครทอมครูซกับไมล์ไทเลอร์นะครับตัวละครไมล์ไทเลอร์เป็นลูกชายของ เพื่อนรักของเขานะครับที่เคยปฏิบัติภารกิจร่วมกันนะครับแล้วก็เสียชีวิตผมรู้สึกได้นะว่ามันมีคำถามมากมายที่อยู่ในใจตัวละครของไมล์ไทเลอร์ นะครับ คือ ตัวละครทอมครูซดึงใบสมัครนู่นนี่ออกนะครับทำให้ตัวไมล์ไทเลอร์เนี่ยเขาต้องเสียเวลาไปอีกกว่า4ปีนะครับประมาณนั้นนะแล้วพ่อเขาตายนะครับตัวละครไมล์ไทเลอร์ไม่พูด นะครับพอไม่พูดปั๊บทอมครูซเขาก็รู้สึกได้ว่าตัวละครไมล์ไทเลอร์ไม่สบอารมณ์ในเรื่องเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครไมล์ไทเลอร์เนี่ยมีความรู้สึกว่าทอมครูซฆ่าพ่อทอมครูซฆ่าพ่อแต่ถ้าใครดูจนจบจะรู้ว่าตัวไมล์ไทเลอร์เนี่ยไม่ได้โกรธทอมครูซเรื่องนั้นประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือทอมครูซเป็นผู้ใหญ่ที่ ตัดสินเอาเองว่า เรื่องนี้ควรบอกเด็กไม่บอกเด็กไอ้ประเด็นตรงเนี้ยผมว่าแม่งมัน touch กับทุกๆคนว่ะทุกๆคนน่าจะเคยเจอนะครับผมผู้ใหญ่ บางครั้งเนี่ยเขาก็จะไม่บอกเราในบางเรื่องเพราะเขาคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ message หนักเกินไปไม่อยากให้เราไปรับภาระทางความคิดอะไรต่างๆนานา Top Gun ภาค2เนี่ยเขาทำให้เราเห็นว่าบางครั้งเนี่ย การที่ผู้ใหญ่ไม่ได้บอกเด็กโอเคเขาอาจจะตัดสินใจถูกหรือผิดก็ตามเนี่ยแต่ เด็กรู้ เด็กรู้ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคือเกิดคำถาม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัวละครไมล์ไทเลอร์ไม่รู้เลยว่าทอมครูซทำไมต้องขัดขวางตัวเองไม่ให้เดินตามรอยพ่อเข้าใจไหมครับคือตัวละครไมล์ไทเลอร์เนี่ยเขาอยากเป็นเหมือนพ่อเขาแต่ว่าอาเขามาขัดขวางเขาก็แบบไม่เข้าใจอาขัดขวางผมทำไมวะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เรื่องราวกระอักกระอ่วนในความสัมพันธ์ของตัวละคร2ตัวเนี่ยมันเกิดจากทั้งสองคนไม่คุยกันไม่ปรับความเข้าใจไม่แชร์ความคิดซึ่งกันและกันทอมครูซคิดอะไรก็มาบอกกับมันจะมีเหมือนนางเอกของเรื่องเนาะที่เป็นเจ้าของร้านเราก็เพิ่งได้รู้ตอนที่เขาระบายนั่นแหละว่าอ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องราวตรงเนี้ยทอมครูซเขาก็เก็บไว้ในใจคนเดียวเขาคิดว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่ผมควรได้รับในภารกิจเพื่อนเขาเสียชีวิต ตัวทอมครูซเสียใจมาก ไม่มีวันลืมไม่ต้องตีความเลยเรื่องอารมณ์พวกนี้นะครับเพราะหนังบอกเลยนี่ครับมันจะมีส่วนที่พระเอกโดนปลดนะครับโดนปลดจากการเป็นครูฝึก นะครับแล้วกลับมาที่บ้านนางเอกผมขอเรียกว่านางเอกแล้วกันนะ แล้วนางเอกในเรื่องนะครับเขาก็บอกว่าทอมครูซเนี่ย เป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้นัยยะของ dialogue ตรงนั้นน่ะประหนึ่งว่าให้ไปเคลียร์ไปทำอย่าค้างคาแบบนี้ นะครับตอนแรกอะทอมครูซก็กลับแบบอ๋อโอเคเพื่อนเขาที่คอยคุ้มกะลาหัวอยู่ไอซ์เขาเป็นมะเร็งอยู่แล้วนะครับเขาเป็นมะเร็งแต่เริ่มอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ดันมาตายพอเพื่อนเขาตายไม่มีใครคอยคุ้มกะลาหัวพระเอกทุกวันนี้ที่พระเอกยังยืนอยู่ได้มีปากมีเสียงอยู่ได้เพราะไอซ์เพื่อนมันคอยหนุนหลังให้อยู่ พอไม่มีไอซ์ พระเอกแม่งก็เนี่ยโดนเด้งโดนเหี้ยอะไรแม่งแบบตัวนางเอกเขาก็รู้ว่าตัวพระเอกเนี่ยโอ้โหแม่งเรื่องความสัมพันธ์เรื่องพ่อของไอ้ไมล์เทเลอร์ ไม่ลืมเลยมันยังไม่ลืมมันยังฝังใจมันยังนู่นนี่อยู่เลยแล้วเกิดเด็กพวกนี้ตายตัวทอมครูซก็น่าจะโทษตัวเองแน่ๆความคิดของพระเอกของทอมครูซนะครับก็คือทำมันก็ได้ให้ไอ้ภารกิจแบบภารกิจท้านรกตรงนี้เป็นภารกิจที่เด็กพวกนี้ทำแล้วรอดมาได้เพราะว่าตอนแรกมันมีหัวหน้าของเขาถูกไหมเขาก็บอกว่าเรื่องความตายประมาณว่าเป็นเรื่องที่ทหารทุกคนเนี่ยยอมรับอยู่แล้ว นะครับมันเสี่ยงนะครับคุณมาทำงานตรงนี้คุณมารับใช้ชาติอย่างเงี้ยมันเสี่ยง เรื่องการเสียชีวิตเป็นเรื่องที่ถ้าต้องเจอมันก็ต้องเจอ เหมือนเขาทำใจไว้แล้วคือเหมือนกับว่าภารกิจเนี่ย แทบจะเป็นภารกิจพลีชีพเลยอ่ะ แต่พระเอกบอกว่าไม่ได้ ผมให้ เด็กๆพวกเนี้ย ตายไม่ได้ ผมไม่ยอมให้ใครสูญเสีย อีกแล้วอย่างเงี้ยในเรื่องเราเห็นน้ำตาของทอมครูซ แค่ฉากเดียวถ้าผมจำไม่ผิดนะฉากเดียวก็คือเพื่อนที่ไอซ์มันตายทุกครั้งที่สูญเสียเพื่อนนะครับทอมครูซจะเศร้ามากเศร้าสุดๆเศร้าสัสๆเพราะฉะนั้นทอมครูซณปัจจุบัน กูจะไม่ยอมเสียใครไปอีกเด็ดขาดเพราะหนึ่งในทีมนั้นน่ะ มันมีลูกของเพื่อนกูอยู่ด้วยคือไมล์ไทเลอร์ไอความสัมพันธ์ความรักความคลุมเครือตรงเนี้ยมันก็ค่อยๆดำเนินไปดำเนินไปผ่านบรรยากาศของหนังที่มันเป็นแบบหนัง เครื่องบินรบพวกนี้ดีกว่าหนังเครื่องบินรบที่ผมโคตรมันเลยนะครับผมไอความสัมพันธ์ตรงนั้นน่ะสุดท้ายถ้าใครไปดูมาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาคลี่คลายโดยการที่ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ทำภารกิจจริงอ่ะวันทำภารกิจจริงมันแยกเป็น2กลุ่มถูกไหม2ลำแรกนำไปยิงเปิดทางก่อนคู่ที่2 2ลำที่2ตามไปนะครับเพื่อยิงปิดจ็อบนะครับไอ้ไมล์ไทเลอร์เนี่ยอยู่คู่ที่2ยิงปิดจ็อบไอ้คู่ของทอมครูซอ่ะมันสมบูรณ์แบบถูกไหมมันตามปุ๊บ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 โอ้โหผ่านฉลุยนะครับปาฏิหาริย์1ไปแล้วปาฏิหาริย์ที่2มันติดติดขัดขัดเล็กน้อยนะครับมีการไล่ล่ากันเกิดขึ้นเครื่องบินที่ <coughs> กลุ่มพระเอกเอาไปก็คือไอ้ฝั่งของไมล์ไทเลอร์ไอ้มันจะมีพลุไฟ ที่เขาไว้ปล่อยปุ๊บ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 นะครับผมสกัดไอ้ missile ต่างๆที่ตามมาหมด ตุยแน่นอน พระเอกยังมีอยู่ตัวทอมครูซยังมีอยู่พลีชีพคือตอนนั้น มันเป็นเสี้ยววินาทีที่สามารถที่จะแบบตายได้เลยอ่ะ แต่ว่าพระเอกก็เก่งโอเคเก่งมากนะครับเก่งมากสุดท้ายคุณก็จะได้เห็นนะว่าทั้งคู่ก็พระเอกก็ช่วยไมล์ไทเลอร์เอาไว้แล้วไมล์ไทเลอร์ก็กลับมาช่วยพระเอกด้วยความที่ผมไม่ได้ดูภาคแรกมานะผมก็เลยไม่รู้ว่าหนังอย่าง Top Gun เนี่ยมัน happy ending แค่ไหนการจบ conflict ต่างๆเนี่ยมันจบแบบค้างคาหรือหักอารมณ์คนดูมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าการที่ภาพยนตร์ Top Gun ภาค 2 ครั้งนี้ที่ผมมาดูเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่า conflict หลายๆอย่างอ่ะจบแบบไม่ได้ทำร้ายคนดูมากนะ นะเราจะเห็นได้นะครับว่าหลายๆครั้งเนี่ยพอดำเนินไปเรื่อยๆมี conflict เกิดขึ้นแล้วมันจะผ่านไปโดยที่ไม่ให้ใครสูญเสียผมเนี่ย กะว่าจะไปดูภาคหนึ่งนะครับให้ทบทวนความจำให้จำได้เลยแล้วก็ไปดูภาค2อีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนเนี้ยผมเกิดคำถามและค้างคาจุดนี้มากด้วยความที่เราเป็นคนทำงานอะเนาะแล้วเราก็เสพติดความเจ็บปวดอะเรารู้สึกว่าหนังยิ่งทำร้ายเราผมยิ่งชอบผมยิ่งอินน่ะแต่ว่า Top Gun เนี่ยมันเหมือนจบแล้วปลอบประโลมและยิ้มเบาๆมีความสุขคือ Top Gun ผมชอบมากนะแต่ผมรู้สึกว่า ถ้ามันมีจุดที่เศร้ามันมีการสูญเสียเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะน่าสนใจมากขึ้นอันนี้เราไม่นับถึงข้อมูลต่างๆที่มันอาจจะมีอยู่จริงเรื่องบุคคลต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับผมไม่ทราบแต่ว่าอันนี้พูดถึงจังหวะหนังนะพูดในมุมของจังหวะหนังคนเล่าเรื่องนะครับว่าถ้ามันมีความสูญเสียหรือมันมีจังหวะดราม่าหรือมีจังหวะผมชอบใช้คำพูดส่วนตัวคือจังหวะขยี้ใจคนดูคุณเคยดูหนังสักเรื่องไหมล่ะมีตัวละครที่คุณรักโหรักมากรักรักรักสักพัก ไอ้เหี้ยเกิดเหี้ยอะไรสักอย่างกับตัวละครตัวนี้มันจะขยี้มากมันจะแบบโอ้โห ผมชอบแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีความรู้สึกว่า หนัง Top Gun เนี่ยดูสนุกนะครับสนุกแล้วก็มันแต่ conflict อ่ะมันจะไปเรื่อยๆของมันเลย ไปสักพักปั๊บผ่านได้เหมือนจะผ่านไม่ได้ผ่านได้ใกล้จะผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้ผ่านได้มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะตรงนี้จั่วไว้ก่อนว่าไม่แน่ใจว่า Top Gun ภาคแรกเนี่ย conflict ต่างๆมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าถ้า conflict ต่างๆในภาคแรกเนี่ยมันเป็น conflict แบบที่ไม่หักอารมณ์คนดูมากนักไม่ขยี้อารมณ์คนดูมากนักคือจาก flashback ที่เกิดขึ้นในภาค2เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีการสูญเสียนะทอมครูซเสียเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อมูลเล็กน้อยที่ผมได้รับจากภาค2เนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะมีอารมณ์ขยี้อยู่ แบบว่าช่วงจังหวะสุดท้ายดีดตัวปกปักเพื่อนแม่งเสียชีวิตอยู่ข้างหลังตัวเองตกลงมาเพื่อนเป็นศพลอยลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้จังหวะพวกเนี้ยมันขยี้แล้วมันหักคนดูเพราะว่าหนัง Top Gun เล่นอีกอย่างหนึ่งครับในภาค2นี้นะคือเล่นกับความสัมพันธ์ เขาใช้เวลาเยอะมากนะในการผูกความสัมพันธ์ คนดูตัวละครต่างๆให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยใครดูแล้วรู้สึกบ้างว่าแบบไอ้เหี้ยกูอยากเป็นทหารเลยกูอยากบินเครื่องบินรบอะไรอย่างเงี้ยใครรู้สึกบ้างผมรู้สึกเลย ดูตลอดผมเหี้ยกูอยากเป็นเพื่อนของพวกแม่งอ่ะกูอยากแบบไปยืนอยู่ตรงนั้นกูอยากไปฝึกกับพวกมึงด้วยกูอยากไปขับเครื่องบินกับพวกมึงด้วยเลยอ่ะแม่งเหี้ยโคตรแบบอย่างนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้น Top Gun ภาค2เขาน่าจะมีจุดนี้ที่เคารพภาคหนึ่งก็คือเล่นเรื่องความสัมพันธ์ความผูกพันนี่คือความคาดเดาจากผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปย้อนดูภาคหนึ่งแล้วก็ดู Top Gun ภาค2อีกรอบนึงแต่คราวเนี้ยในภาค2เนี่ยเขาผูกความสัมพันธ์แบบเล่นเรื่องความสัมพันธ์คนดูเขาเอาเราอยู่แล้วแต่เขาเอาเราอยู่ปั๊บเขาไม่เอาตรงนี้ไปใช้คำว่าเอาไปใช้ของผมคือเอาไปขยี้เอาไปหักเอาไปต่อยอดอ่ะให้มันเกิดอารมณ์ใหม่ขึ้นอีกอารมณ์หนึ่งการขยี้บางคนอาจจะเห็นต่างจากความคิดผมโอ้ยพี่มันก็จบ happy ending ดีภาคหนึ่งมันก็จบประมาณนี้นะอย่างอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคนทำงานเนี่ยผมจะมองทุกอย่างเป็นเครื่องมือการที่ปูความสัมพันธ์มันแน่นอยู่แล้วอะเอากรรไกรมาแอบตัดให้มันขาดสักนิดนึงหรือแบบ เล่นอะไรหน่อยไหมคือผูกมาแล้วอ่ะในหนังอ่ะพอผูกมาแล้วปั๊บเหมือนเครื่องมือมันตั้งอยู่แต่ว่ามันก็ตั้งอยู่เด่นเป็นสง่าสวยๆตรงนั้นแต่ว่าไม่ได้เอาไปขยี้ไม่ได้เอาไปทำอะไรต่อเนี่ยมันก็น่าเสียดาย เท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่ผมติดใน Top Gun Maverick ภาค 2 ครั้งนี้นะมันจบสวยไปหน่อยมันลื่นไปหน่อยจะตายไม่ตายจะตายไม่ตายจะตายผ่านได้จะตายผ่านได้คือผ่านได้หมดอ่ะผ่านได้หมดอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่า อยากโดนขัดแข้งขัดขาอยากโดนแบบ ขัดอารมณ์มั่งอ่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับมันราบลื่นไปหน่อยใช้คำนี้ดีกว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือมันราบลื่นเกินไปสำหรับผมนะแล้วก็ คะแนนนะครับสุดท้ายนะครับให้คะแนนก็คือเรื่องบทเรื่องอ่ะผมไม่ติดนะเพราะว่าเรื่องบทเรื่องเนี่ยผมติดค้างเอางี้ดีกว่าติดค้างหนังเรื่องนี้อยู่หนึ่งเรื่องก็คือเดี๋ยวผมต้องไปดูภาคหนึ่งอีกรอบนึงแล้วก็ไปดู Top Gun Maverick ภาค2อีกรอบนึงเพื่อจะได้รู้ว่าไอ้ conflict ที่มันแบบ จบสวยๆไหลๆแบบนี้มันไม่มีการขยี้ไม่มีการเล่นไม่มีการหักแบบนี้ มันเป็นมาจาก อิทธิพลของภาคแรกหรือเปล่าเขาเคารพภาคแรกหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมต้องไป recheck ไปดูอีกรอบเพื่อ recheck กันอีกทีนะครับผมและส่วนตัวผมนะพูดตามตรงนะในฐานะคนที่จำภาคหนึ่งแทบไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปดูภาค2เนี่ยผมรู้สึกว่าการ spoil ว่าแบบเพื่อนพระเอกตายหรืออะไรเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าโดนทำร้าย บางครั้งอ่ะเราต้องชั่งน้ำหนักดูด้วยนะว่าเราโดน spoil อ่ะ มันส่งผลอะไรกับเราไหม อย่าง Top Gun Maverick สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า ผมไม่รู้สึก หงุดหงิดหรือโดนโจมตีหรือ โดน spoil จนไม่อยากดูภาคหนึ่งผมกลับรู้สึกว่าอยากดูภาคหนึ่งด้วยซ้ำ ในมุมของผมคือผมอยากดูว่า ไอ้บาดแผลในใจของทอมครูซที่เกิดขึ้นกับเพื่อนมันของพ่อของไมล์ไทเลอร์เนี่ย เกิดอะไรขึ้น ผมอยากรู้กันผมอยากรู้ในมุมนี้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ต้องไปย้อนดูภาคหนึ่งอีกทีนึงแล้วก็เรื่องบทผมให้ว่าดีไว้ก่อนการแสดงไม่ติดเลยการแสดงไม่ติดดีดีเลยนะครับผมส่วนเรื่องเทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกดี perfect นะครับเรื่องการแสดงเรื่องเทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกเรื่องงานตัดต่อเรื่องงาน present โอ้โหแม่งดีเพราะฉะนั้น Top Gun Maverick ภาค 2 ครั้งนี้ครับผมให้ที่ 9 คะแนนครับแล้วก็คลิปนี้อาจจะมีตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับกล้องอาจจะส่ายไปส่ายมาผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนคอมเมนต์แน่เลยผมพูดขอโทษดักไว้ก่อน <laughs> เพราะว่ามันเป็น outdoor นอกสถานที่นะครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวมันจะมีStranger Things นะครับผมแล้วก็มีObi-Wan ใช่นะครับเดี๋ยวตามมาแน่นอนสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณแว่นออฟตัสนะครับเนี่ยผมใส่แว่นออฟตัสอยู่และแว่นออฟตัสเนี่ยนะรับประกันเลนส์รับประกันตัวกรอบแว่นนะครับ1ปีใครที่สนใจแว่นกรองแสงดีๆก็ World Movies ลด100 บาทครับผมไม่ว่าภาพยนตร์ทุกเรื่องมันจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตาม มันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอ คุณจะรู้ได้ไงครับก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเอง ถึงจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าแต่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ